อะไรที่เรามีมากๆแล้วจะเสื่อมทั้งทางโลกทางธรรมตอบได้ไหม ใครจะอาสา ธรรมะที่ทำให้เสื่อม คืออบายมุขนะ อันนี้ไม่ต้องอธิบายมากเลย เสื่อมทั้งทางโลกทางธรรม อยู่กับอบายมุขมี6ตัวนะ เที่ยวกลางคืน กลางคืนควรจะเอาเวลาไว้พักผ่อนหรือไว้ภาวนา พาไปเที่ยวอยู่ตามผับตามบาร์กินเหล้าเมายาอะไรเนี้ยมันเจริญไม่ได้นะ ทั้งทางโลกทางธรรม ดูการละเล่นทั้งหลายทั้งปวงจะดูซีรีส์ทั้งวันทั้งคืน ดูบอลโต้รุ่งอะไรเงี้ยนะอย่างนี้ก็เสื่อมแน่นอน เช้าขึ้นมาก็ตาแดงมาทำงานนะแทบจะทำไม่ไหวแอบมานั่งหลับในที่ทำงานดูบอลดึกหรือดูซีรีส์นะ เนี่ยดูการละเล่นเล่นการพนันนี่ไม่ต้องอธิบาย เที่ยวกลางคืน กินเหล้า เล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตร คบคนชั่วเป็นมิตรเกียจคร้านในการงานอย่างเป็นพระไปคบพระชั่ว ไปคบเทวทัตก็เสื่อม เกียจคร้านในการงาน อย่างโยมขี้เกียจทำงาน ถึงเวลาทำงานบางคนก็บอกว่าไม่อยากทำงานนะ อยากภาวนา ให้เมียเลี้ยงให้พ่อให้แม่เลี้ยง หลวงพ่อเคยเจอคนหนึ่งนะอายุตั้ง30แล้ว ให้พ่อให้แม่เลี้ยงแล้วเลี้ยงแบบเลี้ยงพระเลยต้องเอาอาหารมาประเคนนะต้องรับอะไรเงี้ย โอ้ยดจรอ นะไม่เจริญ ไม่เจริญเลย เสื่อม เกียจคร้าน นะ สิ่งที่ควรทำหน้าที่ที่ควรทำไม่ทำ ละเลย อย่างเป็นพระเกียจคร้านก็มีนะ มีหน้าที่บิณฑบาต ก็ไม่อยากจะบิณฑบาต มีหน้าที่ กวาดวัดก็จะไม่กวาดอ้างโน่นอ้างนี่ ฝนตกแดดออกร้อนไปหนาวไปนะเหนื่อยไปหิวไปง่วงไปสารพัดเลยอิ่มเกินไปก็ทำงานไม่ได้อะไรเงี้ย พวกนี้พวกขี้เกียจนะเป็นทางเสื่อม ดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูการละเล่นเล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรเกียจคร้านในการงาน ถ้าทำแล้วเสื่อมทั้งทางโลกทางธรรม